ทอล์ก-กะ-เทย Tonight สัปดาห์นี้พบกับ
เย้แป๊บเดียวทอล์ก-กะ-เทยครบรอบหนึ่งปีแล้วนะ แขกรับเชิญที่มาคุยกับเรานะคะ ตลอดทั้งปีเนี่ยมีหลาย ๆ คนที่เขาพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเขาสมาชิกครอบครัวของเขาเนี่ยทุกคนก็จะเล่าด้วยประกายตาด้วยแบบมีความสุขสนุกสนานอยากเล่าอยากแชร์ให้ฟัง ตอนนี้เริ่มแยกออกยัง
แยกออกละ
สมมติอยากให้เปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กจะร้องไงอ่ะ
เด็กมันจะร้องแวกแวกลูกชนะ
เนี่ยตอนแรกจะเล่าเรื่องมังกรให้ฟังมันมีมังกรอยู่ที่เสื้อนางตรงนี้
เออเออแต่ว่า เออ
มังกรมันดูติ่มไป
เออ
นางจะปิดร่างใหม่ให้หน้ามังกรให้มันดูแบบ
เออเออ
แล้วบอกว่าจะเอาไว้ข่มเมีย
มาก่อน
ทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งทาง GMM 25